สวัสดีครับ คุณผู้ชม วันนี้ช่องของเรา สงสัยจะหลง หลงที่ครับ หลงที่หลงแดนวะซัน <laughs> มื้อนี้สิพาไปใส่เบ็ดครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิพาไปใส่เบ็ด เนาะ พูนน่ะ ไปเบิ่งว่าสิได้จักโตพู้นน่ะ พึ่งใส่เด้นี่ ซันโว ซันโวกำลังใส่ หลานครับหลาน เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไง จักสิเว้าภาษาหยังเนาะ ทั้งภาษาลาวภาษาไทยนี่แหละปนกันไปโลด นะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชม ทุกภาคทุกภาษาฟังได้ ก็เลยจะเน้นภาษากลางซะหน่อย นะครับ เราก็จะใส่ตามเนี่ย ตามพื้นที่ ที่นา ที่นาของคนอื่น เพราะที่นาของเรามันมีแค่นี้ นี่ อันนี้ที่นาของเรา นี่มีสระนี้ แล้วก็มีกระท่อมน้อยๆ ตรงนั้น มีข้าวทิพย์อยู่ข้างบนนะ นี่ ข้าวทิพย์ก็เป็นหลานอีกคนหนึ่ง นี่ครับ กระท่อมน้อย นาเราเนี่ย วิวทิวทัศน์มีภูเขา สวยงามมาก นู่น ยาวไปถึงนู่น หลังคาสีขาวเล็กๆ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ชีวิตชาวบ้าน ชาวนา เกษตรกร บ้านเฮา อีสานบ้านเฮา โอ้ ปลามันสิลงเด้นี่ ถ้าทำดุมไว้นะ หน้าหนาว ปลามันก็จะลงดุม นี่ใส่แล้ว <laughs> เอามันสิถือกว่านี้คือใส่ น้ำขึ้นหน่อยแต่ ตามไปดูครับ ตามไปดูว่า เขาใส่เบ็ดกันยังไง โชว์สักหนึ่งอันสิ ใส่เหยื่อโชว์สักหนึ่งอันสิ เราก็จะมีไส้เดือนนะครับ ตัวอ้วนๆพีพี แล้วก็เสียบ เอ้า
หัวขาด
เสียบแบบนี้เลยป่ะ ร้อย เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เอาไปให้ปลากิน ทำเลเหมาะๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับ หลังจากนี้ ว่ามันจะมีปลามากินไหม โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ เราจะมาดูว่า หลังจากที่เราใส่ไปเนี่ย กี่ชั่วโมงกี่นาที เราถึงจะได้ปลานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวสักครู่มาดูตอนที่มัน มีปลาแล้วนะครับ ชมวิว สวยมาก นี่คือป่าอ้อย เออ เดี๋ยวนี้มันจะมีป่าอ้อยมาแทรกกับทุ่งนานะครับ มันจะมีมลพิษนะครับ ก็ ที่โดนๆกันก็จะเป็น ยาฆ่าหญ้า เพราะว่าเขาจะใช้แบบ ฆ่าหญ้า เสร็จแล้วเขาจะไม่คำนึงถึงเกษตรกรที่อยู่รอบข้างนะครับ เขาก็จะไม่รู้ว่าตรงนี้ใช้สารเคมี พอไปเหยียบปุ๊บก็จะมีแผล คือมันมีแผลอยู่แล้ว แล้วเราไปเหยียบแล้วมันก็จะซึมเข้าไปในร่างกาย ก็ได้ข่าวว่า ต้องไปโรงพยาบาลกันหลายราย เนี่ยครับ โอ้ย มันมากินแล้วเนี่ย จะมองเห็นไหมเนี่ย หลังจากผ่านไป สองสาม ชั่วโมงนะครับ เราก็มาดูว่ามันมีปลาติดเบ็ดไหมนะฮะ
เฮ้ย มีแล้ว
ถอดขึ้นมา ถอดขึ้นมา ว้าว จริงๆด้วยนี่ครับ ปลาช่อนหนึ่งตัว โอเค
ทีนี้เราก็จะเอาปลาไปใส่ใน
ได้แล้วหนึ่งตัว ปลาช่อน ตัวใหญ่มาก ต้มยำปลาช่อน แปะสะปลาช่อนนี่ อ้าว มีปลาหมอแล้วนี่ ในนี้ก็มีปลาอยู่เนี่ย วันนี้ได้ตากล้องคนใหม่นะครับ น้องข้าวทิพย์ เป็นตากล้อง ไม่รู้ว่าผลงานจะออกมายังไง เดี๋ยวติดตามชมใน ยูทูบ นะครับ นี่ อ้อ โอเค เร็วถึงเวลายามเบ็ดแล้ว
อะไรอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว เอาขึ้นมาดูซิได้ปลาอะไร
ปลาอีกแล้ว
โอ้ ปลาเข็ง
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
เอาลุกขึ้นมาเดี๋ยวมันหลุด มันหลุด
อะไร
เอาขึ้นมาเร็วๆ เดี๋ยวมันหลุด โอ้ ข้าวทิพย์เก่งจังเลยได้สองตัวเนี่ย <laughs>
โอ้ยแต่ไม่ดิ้น
ปลาปลาเอาไปปลด เอาไปปลด เอาไปปลด
นายปลดอยู่นาย